ครับสวัสดีทุกคนครับพบพี่ตู่ในรายการตู่มัชฟันตามเคยเลยนะครับวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับคนที่เคยติดตามพี่เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลเขาเรียกว่าดองเหล้าบ๊วยซึ่งมีผู้ติดตามพี่ประมาณแสนหรือ200,000กว่าคนในการดองเหล้าบ๊วยมาเมื่อ6ปีที่แล้วแล้ววันนี้พี่ตู่ก็จะมีเหล้าบ๊วยสมัยขวดแรกที่พี่ดองมาด้วยนะครับหน้าตาอย่างนี้ยังอยู่เลย6ปีแล้วก็ยังน่ารับประทานหอมหอมแล้วก็ใครดองเนี่ยเห็นไหมปี62ปีนี้68ก็6ปีแล้วเข้าไป6ปีเข้าไปละ นะครับก็อยากให้พวกเราได้ลอง ได้ทำกันดูนะครับวันนี้ได้บ๊วยจากภาคเหนือบ๊วยเนี่ยจะออกมาช่วงปลายฤดูหนาวเนี่ยช่วงมีนาเมษาเนี่ยช่วงเนี้ยใครไปตามเก็บบ๊วยแถวภาคเหนือหรือโทรสั่งเพื่อนๆก็ได้นะว่าฉันต้องการบ๊วยนะเราก็จะมาดองกันในวันนี้ละครับได้ดองบ๊วยเก็บไว้กิน ปลายปีนี้ด้วยกันแล้วบ๊วยที่พี่ตู่ได้มาเนี่ยก็ยังสดอยู่เลยนะหน้าตาน่ารับประทานนะเดี๋ยวเราดองช่วงนี้เพิ่งออกก็ฝากพวกเราไปดองนะสูตรเดิมก็คือบ๊วย1กิโล ต่อน้ำตาลกรวดนี่น้ำตาลกรวดก็1กิโลนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์พี่ใช้40 ดีกรียี่ห้ออะไรก็ได้บ้านเราอ่ะให้ถูกให้เสียภาษีก็แล้วกันเป็นอันใช้ได้นะเดี๋ยวเรามาดองเหล้าบ๊วยประจำปีนี้เก็บไว้ทานปลายปีหน้าเนี่ยนะปีใหม่เนี่ยเขาตองกันทุกปีเก็บไว้ทุกปีก็หมดทุกทีเพื่อนก็มาขอไปนะเดี๋ยวดองเสร็จแล้วก็ไปแจกเพื่อนตอนปลายปีเดี๋ยวเราเข้าไปดองเหล้าบ๊วยกันไป แล้วก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวหลังจากดองเหล้าบ๊วยแล้วเดี๋ยวจะมาชิมไอ้ เหล้าบ๊วยในกระปุกนี้ให้พวกเราได้ดูกันว่าเรายังน่ารับประทานอยู่หรือไม่นะครับแต่ก็ทานทุกปีเนี่ยแต่นี้เก็บไว้ทานปีละครั้งครั้งละจิ๊บ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มดองกันแล้ว เริ่มแรกนะก็ เอาน้ำตาลกรวดเนี่ยนะใครมือใหม่ก็มาดูตอนนี้เลยนะลงไปก่อน นะครับ ใช้ถุงมือหน่อยก็ได้นะ ลงน้ำตาลไปก่อนนะครับ นี่ เอาไปนองก้นไว้ก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยบ๊วย นี่บ๊วยเข้าไป อันนี้พี่ตู่ใช้น้ำตาล1 กิโลต่อน้ำตาลกรวดนะต่อบ๊วย1 กิโลเราใช้น้ำตาลกรวดไม่ใช่น้ำตาลทรายนะ แล้วก็บ๊วยก็1 กิโลอันนี้อัตราส่วนเท่าๆกันวางไว้เป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับอย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลกรวดเห็นไหม ตอนนี้ดูพี่ โหลกหกแล้วสักหน่อยเดี๋ยวเก็บ นี่ เอาละแล้วก็บ๊วยนะคะ ทำไปทีละชั้น เราก็จะได้บ๊วยประจำฤดูนี้นะครับเก็บไว้ทาน อันนี้เลย หาบ๊วยที่มันสีสดๆนะมันจะมีบ๊วยเริ่มสุกก็เราก็พยายาม เลือกเอาพี่ตู่ซื้อบ๊วยมาเยอะพอสมควรนะนี่เราก็วางไว้ แล้วก็น้ำตาลต่อ นี่แหละ แล้วก็บ๊วยนะ แล้วก็น้ำตาลอันนี้จะใส่เต็มโหลละ1 โหล เอาล่ะก็เป็นสุรา ใช้40ดีกรีหรือ35ก็ได้นะอย่างต่ำก็35นะคะ บอกยี่ห้อมันคงไม่ได้นะหายี่ห้ออะไรก็ได้ บ้านเราก็มีไม่กี่รุ่นหรอกแล้วก็ใส่ไปเลย เทไปจนกว่าจะเต็มโหลเนี่ยแหละ พอเต็มก็เป็นอันเสร็จในการดองแล้วก็เก็บไว้แล้วก็มาเปิดฝานะ สัก2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง น่าจะ โหลนี้พี่ตู่ใส่ประมาณ <coughs> เขา3 ลิตรนะ โหล3 ลิตรก็ได้ประมาณนี้ สุรา2 ขวดน่าจะอยู่ นี่2 ขวดพอดีเป๊ะ นี่ไม่ขาดไม่เกิน ที่เหลือเนี่ย ตอนจบเอาน้ำตาลกรวดอัดไว้ ทำอย่างเงี้ยเนี่ย บ๊วยมันจะไม่ลอยนี่คือเทคนิคในการทำเหล้าบ๊วยพี่ตู่นะครับเอาละเราก็ปิดฝาเป็นอันเสร็จแล้วครับเหล้าบ๊วย ประจำปี2568นะแล้วก็ ขวดแรกที่พี่ตู่ทำ ปี2562กับ2568เราก็มาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปชิมอันนี้ด้วยกันเดี๋ยวที่เหลือพี่ตู่ก็จะทำอย่างนี้ซ้ำๆกันไปนะครับเอาละเดี๋ยวมาชิมบ๊วยกันเอาละเสร็จแล้วเหล้าบ๊วย เมื่อกี้ใครดูไม่ทันพี่ตู่วันนี้จะดอง2 โหลนะครับก็เริ่มจากน้ำตาลกรวดเนี่ยน้ำตาลกรวดอยู่นี่ ใส่ลงไปชั้นหนึ่งก่อน เนี่ย ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับ แล้วก็ บ๊วย ใส่ลงไป อันนี้พี่ตู่ใช้โหลเนี่ยโหล3 ลิตรนะก็ประมาณ แอลกอฮอล์ สุราก็ประมาณ40 ดีกรีประมาณใช้2 ขวดนะครับแล้วก็ลงไปชั้นหนึ่งอันเนี้ย ตามด้วยอย่างเงี้ยเราขึ้นมาได้ชั้นกว่าๆแล้วก็ ใส่น้ำตาล ค่อยๆดูไปนะครับ เข้าไป บ๊วยเนี่ยก็หาเลือกที่มัน ดูเขียวๆหน่อยนึงนะอย่าให้สุกมากแต่อย่างนี้กำลังใช้ได้อยู่ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็บ๊วย วันนี้ใช้2 ขวดเดี๋ยวที่เหลือก็กลับไปทำอย่างอื่นเอานะครับเนี่ยก็จะเต็มละ เวลาหาใช้ฝาอย่างเนี้ยฝาอย่างพี่ตู่ที่หามาเนี่ยอันเนี้ยมันจะเก็บได้ดีมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะบ๊วยจะไม่ลอยขึ้นมาเพราะน้ำตาลเราจะคลุมไปหมดอันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายละ ก็เทลงไปได้เลย เอาละเทลงไปได้เลย นี่ให้น้ำตาลมันอยู่ตอนจบเนี่ยน้ำตาลจะต้องหนาๆไว้อย่างนี้เพื่อไม่ให้บ๊วยมันลอยขึ้นมานะครับเอาละอันนี้ สุรา40 ดีกรีนะครับ ใส่ประมาณ2 ขวด หนึ่งละ2 ขวดพอดี อันนี้ก็เสร็จแล้วนี่เห็นไหมพอดีของตัวพี่ตู่กะไว้ทำจนชินแล้วขวดโหลสำคัญนะครับที่ต้องหามาหน้าตาก็ได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะอยู่กันยาวๆ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ เราก็จะปิดฝาไว้อย่างนี้ เสร็จเป็นอันเสร็จ ปีนี้พี่ตู่ดองเหล้ารถเนี่ยอันนี้เขาเรียกปี62เอ้ย2568อันนี้2562รวมแล้วก็คือ6 ปีแล้วนะครับโหลนี้อันนี้ทำเมื่อวันที่2เดือน4นะวันที่2เดือน4มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยใกล้ๆนี้เลยปลายเดือนนี้แหละบ๊วยกำลังมาเหมือนกันทุกปีเลยนะเราก็ผ่านกันมา6 ปีแล้วเห็นไหมตัวหนังสือยังเขียนเหมือนเดิมใครลงไปดูนะตอนแรกของพี่ก็หัวโล้นี่แหละที่เราทำอยู่ในออฟฟิศแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่ที่นี่นะครับ กับรายการตู่มัชฟันวันนี้ก็ 6 ปีแล้วพี่ตู่ก็ยังดองทุกๆปีไว้ให้เพื่อนๆกินประจำปีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ชิมเนี่ยอันนี้เราก็เอามาไว้ตรงนี้แล้วนะในขวดนี้เราก็มาชิมด้วยกันแต่ก่อนจะชิมก็ขอให้พวกเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะเป็นกำลังใจพี่ตู่ดองเหล้าบ๊วยต่อๆไปด้วยนะครับนี่เลยแค่บ๊วยตัวเดียวนี่แสนกว่าวิวเลยนะครับวันนี้ก็ฝากพวกเรานะครับสำหรับมือเก่ากับมือใหม่มา ชิมเหล้าบ๊วยกับพี่ตู่6 ปีขวดนี้ด้วยกันว่ามันจะกินได้อยู่ไหมรับรองว่าอร่อยเหมือนเดิม อีกจ๊อกหนึ่ง ครับ ก็เดี๋ยวบ๊ายบายกันเลยนะครับ เยี่ยม อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ